เปิดจำนวนเงินฟร้องศุภกิจอดีตแฟนเด็กเอ้ชุติมาที่เสียให้บาคาร่า เรียกได้ว่าเป็นการเจอหน้ากันครั้งแรกหลังเลิกสำหรับฟร้องศุภกิจอดีตแฟนรุ่นลูกเอ้ชุติมา ได้เดินทางร้องขอความช่วยเหลือเพจสายไหมต้องรอด โดยอ้างว่าหลังจากเลิกกันได้ย้ายออกมาจากบ้าน และฝ่ายหญิงได้ขอรถยนต์หรูและบ้านซึ่งเป็นชื่อฝ่ายชายไว้ แต่ต่อมาพบว่าทั้งบ้านและรถยนต์หรูที่นักแสดงรุ่นใหญ่ขอเอาไว้ ค้างผ่อนค่างวดกว่า 5 เดือน จนทำให้บ้านถูกธนาคารยึดทำให้เสียเครดิต ส่วนรถยนต์ทางไฟแนนซ์ได้เตรียมฟ้องร้องดำเนินคดี เนื่องจากฝ่ายหญิงไม่ยอมผ่อนต่อและนำรถไปหลบซ่อนไม่ยอมส่งมอบรถคืน ล่าสุดทางด้านเอ้ชุติมาและฟร้องศุภกิจพร้อมด้วยคุณแม่ ได้เดินทางมานั่งพูดคุยในรายการโหนกระแส ซึ่งต้องบอกว่าเทปนี้เดือดกันสุดๆเลยก็ว่าได้ ต่างฝ่ายต่างตอบโต้กันไปมาแบบยอม โดยทางด้านแม่ฟร้องศุภกิจเผยสาเหตุลูกชายฟร้องศุภกิจเลิก เอ้ชุติมาเพราะว่าฝ่ายหญิงหมดตัวไม่มีเงินทั้งที่เคยสัญญาจะเลี้ยงดูลูกชาย ซึ่งมีช่วงหนึ่งในรายการหนุ่มกรรชัยได้ถามว่าฟร้องพี่ถามจริงๆฟร้องเล่นการพนันไหมลูก ซึ่งทางด้านฟร้องศุภกิจตอบว่าไม่เคยเล่นครับ ผมโดนโกงมีคนทักมาชวนร่วมลงทุนปั่นบาคาร่า ผมโอนเงินไปลงทุนเขาบอกจะได้ยอดแล้วถอนได้ก็โอนเขาไปอีก แต่สุดท้ายก็ไม่ได้แต่ผมไม่เคยเล่นจริงๆ หลังจากนั้นทางด้านหนุ่มกรรชัยได้เปิดหลักฐานฟร้องศุภกิจเล่นการพนันที่ได้มาจากเอ้ชุติมา พร้อมเปิดแชทให้ดูกลางรายการซึ่งทางด้านฟร้องศุภกิจก็บอกว่าผมโดนโกงผมไม่ได้เล่นจริงๆ โดยวันนี้เราจะพาไปเปิดจำนวนเงินฟร้องศุภกิจเสียให้เว็บบาคาร่าโดยเงินที่ทางด้านฟร้องศุภกิจเติมเข้าไปเรื่อยๆแต่ไม่สามารถถอนได้เป็นเงินทั้งหมดจำนวน 840,000 บาท เรียกได้ว่าไม่น้อยเลยทีเดียว